พี่น้อง พี่น้องเอ้ย ข่อยเลิกเดิกมื้อนี้ 4 ทุ่มแล้วพี่น้อง เก็บใบกะเพราหน้าบ้านมาพี่น้องนี่ ใบกะเพราปลูกไว้หน้าบ้านพี่น้อง ใบน้อยๆ ดอก ใบน้อยๆ กะเพราอันบ้านนอกหอมๆ ดอกพี่น้อง แล้วก็มีกุ้งพี่น้อง น้องข่อยซื้อกุ้งมา กุ้งประมาณ 14 โตนี่ล่ะนะพี่น้อง โตใหญ่เติบ นี่ หั่นกุ้งไว้แล้วก็ อันนี้ก็คือว่า <laughs> เมนูหาง่ายที่สุดพี่น้อง อันนี้น้องข่อยซื้อไว้คือกัน สี่ห่อพี่น้อง หิวข้าว ผัดมาม่าคือเก่าล่ะเนาะ ผัดมาม่าใส่กุ้ง ใส่ใบกะเพราพี่น้อง เผ็ดเกาหลีเหมือนเดิมพี่น้องเอ้ย เนาะ ข่อยสิพากินผัดมาม่าคือเก่าเด้อพี่น้อง 4 ทุ่มเดิกแหน่จักหน่อยเนาะ นี่ กุ้งแล้วก็ใบกะเพรา นี่เห็นบ่ มาเฮา ข่อยสิพาเฮ็ดกินพุ้นละ 5 ทุ่มพุ้นละจั่งสิได้กินนะพี่น้องเนาะ เอาบัดทีนี้ข่อยขอ พี่น้อง <laughs> ข่อยพามาผัดมาม่า มาม่าเกาหลี เผ็ดเกาหลีพี่น้อง นี่มีกุ้งอยู่ นี่ล่ะ ส่ำนี้ล่ะ กุ้งบ่หลายดอกพี่น้อง พามาผัดแซ่บๆ นะพี่น้องเนาะ มาม่าสี่ห่อพี่น้อง ข่อยหิว <laughs> มาม่าสี่ห่อพี่น้องเอ้ย พุ้น บักหลายเลย <laughs> เต็มกระทะพอลอ ลองปรุงใส่พี่น้อง เอาเครื่องปรุงใส่เลย แดงจึ่งขึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย เอาเครื่องปรุงใส่เลย สี่ห่อเลย นี่เห็นปะ เฮ็ดกินแบบง่ายๆ แต่ว่าเยอะหลายก็ยังว่าข่อยหิว <laughs> กินกับน้องสองคน เครื่องปรุงคือหลายแท้ล่ะพี่น้อง มันสิบ่เผ็ดคักปะโถว่ะ นี่แหม เป็นตาแซ่บ ขอปิดแก๊สจักหน่อยก่อน มันสิไหม้ พี่น้องเอ้ย ใส่เครื่องปรุงก่อนเด้อ อันนี้แม่นหยังดอกนี่ ในหมากงาด้วยนะพี่น้อง มีในหมากงาพร้อม อันนี้แม่นหยัง โอ้ อันสาหร่าย มีสาหร่ายกับในหมากงาพี่น้อง นี่ สาหร่ายกับในหมากงาปนกัน นี่ เป็นตาแซ่บ ตาแซ่บ ข่อยคนจักบาดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ แดงจึ่งขึ่งเลย หลายคักหลายแน่ สี่ห่อพี่น้อง เต็มกระทะปอลอ มันบ่อิ่มเนาะ ก็ใส่แม่มหลายๆ โลด โรยด้วยใบกะเพราหน้าบ้านพี่น้อง เก็บเอาอยู่หน้าบ้าน เป็นอันว่าข่อยเสร็จแล้วเด้พี่น้องนี่ เป็นขี้เมาน้อยๆ หนึ่งพี่น้อง เป็นมาม่าขี้เมานะพี่น้องเนาะ โอ้ ข่อยสิใส่จานให้เบิ่งนะพี่น้อง บัดนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวข่อยใส่จานให้เบิ่งพี่น้อง กินนำกันเนาะมื้อนี้เนาะ สวัสดีครับพี่น้อง <laughs> พี่น้องพ้อกันเดิกนะเด้อมื้อนี้เด้อ 4 ทุ่มครึ่งแล้วพี่น้อง บ่มีแนวกินดอก มาม่าหรือมาม่าซื้อมาหลายมื้อแล้ว อยู่ในครัวนี่ล่ะพี่น้อง สี่ห่อ <laughs> บ่แม่นห่อเดียว สี่ห่อละมาม่าเกาหลี มาม่าเผ็ดเกาหลีเด้อพี่น้องมื้อนี้ สี่ห่อ ซองสีดำเผ็ดคูณสอง ห่อใหญ่ๆ แหม พวกเจ้าคิดเบิ่ง ข่อยผัดให้น้องอีกจานส่ำกันนะพี่น้อง จานบักใหญ่เลย แล้วก็กุ้งอีกเจ็ด คนละเจ็ดโตพี่น้องนี่ กุ้งน่ะสิโลละเท่าใด โลละสอง กุ้งโลละ 320 พี่น้อง กุ้งตัวใหญ่อยู่มื้อนี้ มาเด้อกินนำกันพี่น้องเอ้ย เดิกแล้ว กินรอบเดิกเด้อพี่น้อง หากับข้าวบ่ได้ กินมาม่าเอาเนาะ เส้นข่อยแข็งเบิดหรอ ข่อยผัดไว้โดนหลายพี่น้อง มามา ข่อยซิมเบิ่งก่อนเด้อ มาม่าเผ็ดเกาหลีคือเก่านี่ล่ะเนาะ หาแนวกินยาก ข่อยว่ามันแซ่บ ข่อยก็กิน กินยามใดข่อยก็บ่เบื่อ กินยามใดก็แซ่บบาดนั้น แต่ว่าเผ็ด กินคำแรกรู้เลยว่าเผ็ดพี่น้องเอ้ยข้อยสิกินเบิดบ่บุนี่ ปากข้อยสิบ่โปลกปกบ่ เผ็ดปากโปเลยเนี่ยค่ะว่า พี่น้อง เฮ็ดงานก็เลิกเดึกพี่น้องเอ้ย เงินคำก็หายาก กินมาม่า มาม่า บ่แม่นว่าประหยัดเด้พี่น้อง ซองละ57 บาทพุ่นเด้นี่ สี่ซอง 200 <laughs> คันสิว่าประหยัดก็ได้ สี่ซอง 200 พี่น้อง กุ้งอีก กุ้งโลละสาม ซื้อมาโลละ320 อันนี้น่ะสิเคิ่งโล เคิ่งโลก็160พี่น้อง เนาะ 160 เมนูมื้อนี้300พุ่นเด้อ อย่าว่าประหยัดเด้อ มาม่าก็ได้ เพราะว่ามันแซ่บดีไหม มาเด้อกินนำกัน เผ็ดแล้วพี่น้องรู้เรื่องแล้วเหี่ยแตกแล้ว ว่าแต่เผ็ดขึ้นเหี่ยแตกรถข่อยจะว่าเป็นแนวใด แหม คำใหญ่โพด พอได้มาหากันพี่น้อง บ่มีแนวกินดอก ซื้อมาถิ่มไว้ก็เลยเฮ็ดกินซื่อๆนี่ล่ะ มาม่าเกาหลีมันสิเน้นไปทางพริกเผาพี่น้อง มันก็เลยเผ็ด พริกเผาหลาย เผ็ดกุ้ง กุ้งตัวใหญ่ปะ รอบแรกข่อยเฮ็ดคนละห่อกับน้อง บ่อิ่ม รอบสองข่อยก็เลยใส่3ห่อ บ่อิ่ม รอบนี้จัด4ห่อเลยพี่น้อง <laughs> เผ็ด 2ห่อบ่อิ่ม 3ห่อบ่อิ่ม 4ห่อบ่เบิดพี่น้อง <laughs> ข่อยว่ามันหลายโพด เหงื่อข่อยแตก เห็นบ่เป็นเม็ดเป็นเม็ดอยู่นี่ เอาเช็ดออกก่อน พี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ใช้เงินก็ระมัดระวังนะพี่น้องเด้อ เทิงโควิด เทิงสถานการณ์บ้านเมืองมาระลอก2อีกแล้ว เศรษฐกิจก็คือสิบ่ฟื้นดอกปีนี้ข้อยว่า เบิดปีอีกพุ่นล่ะ ผู้ใดมีงานเฮ็ดก็เฮ็ดไปก่อนนะพี่น้องเด้อ อย่าฟ้าวตัดสินใจอีหยังเด้อ ได้เงินหน่อยก็สร้างมันเฮ็ดทนเฮ็ดไปก่อน ค้าขายก็บ่ดีดอกแม่ค้าก็ได้ เงียบเบิด เผ็ด ให้กินน้ำจากน้ำก่อนพี่น้อง น้ำนางเอก ขออนุญาตเป็นนางเอกจากมือเด้อมื้อนี้ กินน้ำนางเอก ข้าวเผ็ด น้ำนางเอกคือแซ่บแท้วะ ส้มๆเค็มๆหวานๆหน่อยนึง เอ้า เผ็ดคัก เหลือตั้งหลายเลยนี่ ก็ กุ้งข่อยไปใส่เบิดวะ ข่อยว่ามันมีอยู่เจ็ดโตนะ เหลืออยู่ห้าโต แซ่บพี่น้อง พี่น้อง ข่อยว่าบ่เบิดดอก <laughs> หลายโพด น้อง ข่อยสิกินสู้อีกจักคำเด้อพี่น้อง ข่อยสิขอโตลาแล้ว ข่อยเผ็ด อ้ายเผ็ดหลายพี่น้อง ตายตายตาย เหี่ยข่อยแตกออกนำหมู่นี่พี่น้อง <laughs> น้ำนางเอก
อืม
ออเรนจ์จุย
Orange juice.
ออกสำเนียงบ่ถูกเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องข่อยกินเสร็จแล้ว ออกฮ้อนพึบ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  ออกฮ้อนอยู่ในปากนี่แหม <laughs> บ่เบิดซ้ำ พี่น้อง มื้อนี้ข่อยก็สิเอาไว้ส่ำนี้เนาะ พอได้มาพ้อกันเด้อพี่น้องเด้อ มื้ออื่นก็วันอาทิตย์ บางคนก็สิหยุดเนาะ แต่ว่าข่อยเฮ็ดงานข่อยอยู่วันจันทร์พี่น้อง ก็สิฟ้าวนอนฟ้าวตื่นไปเฮ็ดงานแต่เช้าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้จั่งใดก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ Patinya พาเพลินคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้าเด้อ มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะ บ๊ายบาย